กิน7 โมงเช้า
ครับ
ปล่อยเราก็จะปล่อยเป็น9 โมงครึ่งปล่อยลงแปลง
อืม
ครับที่ปล่อยลงแปลง9 โมงครึ่งนี่ก็เรื่องน้ำค้างเรื่องอะไร
ครับ
ครับถ้าน้ำค้างเยอะอะไรพยาธิก็ยังอยู่
เลย68ตัวที่ใช้กันอยู่ประจำ
หนึ่งตกประมาณ3 ก้อนครึ่ง
3 ก้อนครึ่งนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชนคนเลี้ยงแกะนะครับ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้เป็นคลิปที่3นะครับที่เราอยู่กันที่ PZ ไร่นุชยบุตรนะครับส่วนในเนื้อหาในคลิปนี้เราจะพาไปดูอาหารที่ทางฟาร์มใช้ว่ามีการใช้อะไร ใช้หญ้าแพงโกล่าเท่าไหร่ใช้อาหารข้น เท่าไหร่และใช้แปลงหญ้ากับแกะระดับเกือบ100ตัวนะครับว่า ใช้อะไรกันบ้าง เราได้ไปคำนวณต้นทุนถูกว่าจะเริ่มเลี้ยงยังไงนะครับ เราไปพูดคุยกับหมอปูเป้กันเลยนะครับ ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับผมหมอปูเป้
ครับ
PZ ไร่นุชบุตรนะครับ
ครับ คลิปนี้เจอกันเป็นคลิปที่3นะครับ
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าทาง PZ
ครับ
ใช้อะไรเลี้ยงแกะบ้าง
ครับ
นะครับ คุณหมอครับทาง PZ มีแกะทั้งหมดกี่ตัวครับ
68 ตัวครับ
68ตัว
ครับ
ครับ เราให้กินอะไรยังไงตั้งแต่เช้าครับเราให้กินอะไรบ้างครับ
แต่เช้า7 โมงเนี่ยผมก็จะให้เป็นอาหาร เอราวัณโกส 2ครับ
ครับ
โปรตีน 18% ครับ ครับ
18% นะฮะ
ครับผมก็ให้เฉลี่ยกินต่อตัวต่อวันก็7
ครับ
ขีด
7 ขีดต่อตัวต่อวัน
ครับ
ก็เฉลี่ยทั้ง แม่พันธุ์ทั้งลูกอะไร
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ทางฟาร์มเราจะให้เป็น2 เวลา
2 เวลา
ก็คือ เช้า7 โมง7 โมงเช้า
ครับ
เย็นก็จะเป็น2 ทุ่ม
ครับ
2 ทุ่มแล้วก็ พอกินอาหารช่วงเช้ากิน7 โมงเช้า
ครับ
ปล่อยเราก็จะปล่อยเป็น9 โมงครึ่งปล่อยลงแปลง
อืม
ครับที่ปล่อยลงแปลง9 โมงครึ่งนี่ก็เรื่องน้ำค้างเรื่องอะไรครับถ้าน้ำค้างเยอะอะไรพยาธิก็ยังอยู่
ครับ ครับ
บนต้นหญ้าอยู่อะไรเนี่ยครับ
เดี๋ยวเราดูอาหารบนคอกกันเสร็จสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยว
ครับ
จะพาไปดูแปลงหญ้า
ครับ
ที่ปล่อยว่ามีขนาดเท่าไหร่นะฮะ
ครับผม
ครับแล้ว ตรงนู้นเป็นอะไรครับเป็น
แพงโกล่าแห้ง
แพงโกล่าแห้ง
ครับที่ทางฟาร์มเราทำเองครับ
ทำเองนะครับ
ครับผม
ให้กินกี่ฟ่อนต่อวันครับ
ถ้าแกะเนี่ย แกะเนี่ยผมจะใส่ไว้ตลอดเลย
ใส่ไว้ตลอดเลย
ใส่ไว้ตลอดเลยคือเพื่อที่เขาไปกินหญ้าสดมาแล้วก็มากินหญ้าแห้งได้นะครับ
ครับ ตลอดเลย68ตัวที่ใช้กันอยู่ประจำ
วันหนึ่ง2 ก้อนครับ
2 ก้อนเองเหรอครับ
2 ก้อนเนี่ย2 ก้อนวันหนึ่งตกประมาณ3 ก้อนครึ่ง
3 ก้อนครึ่งนะครับ
ครับ
ก็เช้า เช้ามาก็จะ หมดพอดีไหมครับหมดไหมฮะ
เช้ามาก็จะเหลือนิดๆหน่อยๆ
อ๋อ
ครับ
ก็ถือว่ากินไม่เปลืองนะครับ
ไม่เยอะครับไม่เยอะเราจะเน้นปล่อยแปลงเป็นหลัก
ครับ
ครับ
68ตัว
ครับ
หญ้า อาหารข้นประมาณ7ตัวต่อ7ขีดต่อ1ตัว
ครับ
ก็ลองไปบวกลบคูณหารกันดูครับอาจจะมากน้อยก็แล้วแต่ครับแล้วก็มีหญ้าแพงโกล่าแห้ง
ต่อวัน 7 ครับครับ ใช่ครับ ครับ
ที่ใส่รางไว้อีก3ฟ่อนครึ่ง
ครับ
ครับประมาณนี้ก็จะ พอดีพอดีกับที่แกะกิน
ครับ ครับ
แล้วคุณผู้ชมดูนะครับ ที่เล่ามา ไม่เยอะแล้วคุณผู้ชมดูแกะ นะฮะ แกะที่นี่ <laughs> อ้วนเหมือนหมูเลยนะครับ
ครับ
ครับ ผมสังเกตอย่างหนึ่งแกะที่นี่นะฮะ
ครับ
ที่กินอาหารมาเนี่ย ผมเห็นกล้ามเนื้อท้ายเขาครับ
ครับ กล้ามเนื้อเยอะ
ครับ
ครับ
ดูอย่างตัวนี้เป็นแกะท้องนะฮะอย่างดูครับ
ใช่ครับตัวนี้แกะท้อง อันนี้พ่อพันธุ์ครับ
พ่อพันธุ์ครับดูพ่อพันธุ์ของเขา เราดูกล้ามเนื้อ
ครับ
กล้ามเนื้อของเขานี่มีการยึดเกาะที่
ครับ
มากเลย
ครับ
แล้วความกว้างของ
ท้าย
บั้นท้ายนี่กว้างมากครับแล้วบริเวณนี้ฮะ
ครับ กว้างมากครับ
เหมือนเรา ที่ไม่เห็นเนี่ยเราเหมือนแบบดูแกะนอกกันเลยนะครับจริงๆก็เป็นแกะนอกกันแหละที่นำเข้ามา
ครับ ครับผม ครับ
ครับ สูตรอาหารตรงนี้ก็นำไปปรับใช้ได้
ใช่ครับ
นอกจากที่หมอพูดมา มีอะไรอีกไหมครับ
ไม่มีเลยครับทางฟาร์มเราเลี้ยงแค่นี้จริงๆ
ไม่มีแล้ว แค่นี้จริงๆครับ
แค่นี้จริง
แค่นี้จริงๆเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแปลงหญ้ากันไหมครับ
ๆได้ครับ
ครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ส่วนของแปลงหญ้ากันว่าประมาณกี่ไร่แล้ว ปล่อยยังไงพักยังไงดูแลยังไงนะครับ
ครับ ครับ
ทางนี้ก็จะเป็นแปลงหญ้าที่ของทาง PZ นะครับ เนื้อที่ตรงนี้ กี่ไร่ครับ
โอ้ก็ มันจะมี4แปลงครับ
ครับ
4แปลงก็น่าจะประมาณ2ไร่ครับ
4แปลง 2 ไร่
ครับผมแบ่งครับแบ่งเป็น4แปลง
ก็แปลงละประมาณ2 งาน
ทั้งหมดมัน ครับประมาณนั้น
4ไร่เดี๋ยว2ไร่
2ไร่
ครับ2 ไร่ก็ 8งาน
ครับ4 แปลง ครับ
ก็ประมาณแปลงละ2งานนะครับ
ครับ
แล้วก็มีการล้อมรั้ว
ครับแบ่งแปลง
ผมเห็นความแตกต่างอย่างหนึ่งครับ
ครับ
ทางนี้เป็นรั้วเหล็ก
ครับ
ด้านนี้เป็นรั้วไม้เป็นเสาไม้
ครับ
ยังไงบ้างครับ
ก็ เป็นแปลงแรกครับ
ครับ
แปลงแรกที่เราใช้ก็คือ ไม้เนี่ยก็เป็นแก่นร่อนนะครับ ที่นี่เขาเรียกแก่นร่อนนะคือเป็นแก่นแท้ๆครับ
ครับ ไม้แก่นนะฮะ
ครับเป็นแก่นแท้ๆก็จะมีความคลาสสิกอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
อันนี้ก็คือ แปลงแรกที่เราทำ
ครับ
แบ่งอันนี้ก็จะมาเป็นใช้เหล็กแล้วก็ใช้ตะข่ายล้อม
อันนี้คือเวอร์ชันแรก
ครับที่เวอร์ชัน2
อันนี้เวอร์ชันที่2
ครับ
ทำไมถึงได้มีการใช้เหล็กครับ
เหล็กก็คือไม้มันหายากครับแก่นร่อนนะ
อ๋อ
แก่นร่อนมันหายาก
ไม้แก่นร่อนเนี่ยมันหายาก
ใช่ครับหายาก
เหล็กมันหาง่ายกว่า
หาง่ายกว่า
ถ้าไม่ใช้ไม้แก่นจริงๆก็พัง
ปวกกิน
ปวกกิน
ครับ
เสียเวลาซ่อมอีก
ใช้เวลาซ่อมอีกครับ
ครับ แปลงหญ้าก็ใช้ไม่เยอะหญ้าที่ใช้ก็เป็น
แพงโกล่าครับ
แพงโกล่านะครับ
ครับแพงโกล่า
มีการดูแลระบบน้ำอะไรไหมครับ
ระบบน้ำเราก็โดยเฉลี่ยแล้ว แปลงหนึ่งเราให้กินได้ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
แล้วเราก็จะสับแปลง
อ๋อคือปล่อยแกะที่ปล่อยก็ปล่อยไปเลย
ครับเดือนหนึ่ง
1 เดือน
ครับ
ครับ
แล้วก็ จะมีแปลงที่สอง
ครับ
แล้วก็สลับถ้าครบเดือนเราก็จะสลับ แปลงนี้เราก็จะใส่เป็นพวกปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกก็เป็นขี้เขาเอง
ปุ๋ยคอกก็จากขี้เขาเองนะครับเอามาใส่
ครับขี้เขาเอง แล้วก็ใช้ระบบ น้ำราด
น้ำราดนะครับ
ครับเป็น ต่อสายยางราดนะครับน้ำเราก็จะเป็น
อ๋อ
น้ำบาดาลราดครับ
ครับ
ครับ ราด
ก็เป็นการจัดการยังไง
ครับฟรีสไตล์เลยครับ
ครับ
แล้วเขาร้อนเขาก็ขึ้นเองครับขึ้นไปกินน้ำข้างบน
อ๋อ
แล้วเขาก็ไปนอนตากพัดลมกัน
ครับ
พอเขานั่นใจเย็นครับเขาก็ลงมาแทะเล็มต่อ
สักบ่าย 3บ่าย 4 โมง
เขาลงไม่เป็นเวลาบางทีเขาก็ลงมา
ก็แล้วแต่เขาเลย ที่
ขึ้น
ที่นี่เลี้ยงแบบบุฟเฟ่มากเลยครับ
บุฟเฟ่ครับบุฟเฟ่ครับ
ครับ ถือว่าเป็น ถ้าเทียบกับวัวเนี่ย แปลงแค่นี้ไม่พอกินตัวเดียวก็ไม่พอนะครับ2 ไร่เนี่ย
ไม่พอไม่พอ
ครับถ้าปล่อยกินนะฮะ
ไม่พอ
ครับแต่แกะมันมีการจัดการที่ง่ายกว่า
ง่ายกว่าครับง่ายกว่า
ครับ
แต่ก็เพิ่มความละเอียดไปอีกหนึ่งเท่าตัว ความละเอียดก็คือหมายถึงการจัดการเรื่องความใส่ใจในการเลี้ยงดูครับ
คือเราแกะเราต้องใส่ใจมากกว่า
ใช่ครับด้วยความเขาเป็นสัตว์ตัวที่เล็กกว่าเขาต้องละเอียดมากขึ้น
ครับ
ครับอย่างการ
ถ้าพูดถึงความทนทาน
ความทนทานแกะในท
ทนนะครับ
นต่อโรคทนต่อ ทุกอย่างครับ ครับไม่ค่อยป่วยที่ฟาร์มไม่ค่อยป่วยครับ
ครับ
เนื่องจากการจัดการเราด้วย
ครับ
ครับการก็ต้องเริ่มจาก การจัดการก็ต้องเริ่มโรงเรือน น้ำอาหาร ยาอะไรครับ ทุกอย่างครับ
ครับ
ง่ายๆก็คือ การที่เราจะทำฟาร์มแต่ละฟาร์มเนี่ยเราต้องมี3อย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยคือ
อะไรบ้างครับ
สัตว์พันธุ์ดี อาหารที่ดี การจัดการที่ดี 3 อย่างนี้มันต้องอยู่ในวงจรนี้ครับ ครับ
ครับ ต้องอยู่ในนี้
อยู่ในการทำฟาร์ม
ถ้าเราทำได้3อย่างนี้ ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ
เรา ประสบความสำเร็จแน่นอนครับ
ครับ
ครับ
แต่ถ้า คุณผู้ชมที่แบบว่าเริ่มต้นใหม่ทุนไม่เยอะ
ครับ ครับ
ถ้า3อย่างนี้คุณหมอว่าอย่างแรกเลยที่จำเป็นมากๆเป็นอันดับหนึ่งนี่คืออะไรครับ
จำเป็นมากๆเลย
เพราะว่าด้วยต้นทุนไม่สูงแต่อยากทำ
พันธุ์ดี
พันธุ์ดีนะฮะ
ครับ
ครับ
สุดท้ายมันจะตอบโจทย์ทุกอย่างเอง
ครับ
ครับดูฟาร์มอื่นๆก็ได้ครับเป็นแนวอย่างแล้วก็มาเปรียบเทียบกัน
ครับ
แล้วเราค่อยตัดสินใจว่าเราจะเลือกฟาร์มไหน
ครับ
อะไรยังไงครับ สุดท้ายแล้วเหมือนเราตั้งใจจะเลี้ยง10ตัว เราก็เลี้ยงแค่3หรือ5ตัวพอ ลดปริมาณแต่เพิ่มคุณภาพ ครับอะไรประมาณนี้
ก็คือในส่วนของว่าถ้าเป็นพันธุ์ดี
ครับ
ราคามันก็จะเพิ่มไป
เพิ่มไป
แทนที่เราจะคิดว่าเราจะเลี้ยงแกะ อะไรก็ได้
ครับ10ตัว
ครับ
ครับ
เราเลี้ยง
กินเท่าครับกินเท่ากันค่าใช้จ่ายเท่ากัน
เวลาขายฮะ
แต่เวลาขายไม่เท่ากัน
<laughs>
นี่ครับนี่เป็นข้อคิดของ
ครับครับ ครับ
คนที่จะเริ่มเลี้ยงเริ่มต้นเลี้ยงใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับครับ
ครับ เราจะมองว่าปริมาณเป็นหลักนะครับ
ใช่ครับทุกคนใน ที่จะเริ่มเลี้ยงใหม่ก็ต้องเน้นปริมาณเป็นหลัก
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่นี้ผมก็เลยให้คิดว่าจาก10ตัวแล้วเริ่มจากน้อยๆเริ่มจากน้อยๆก็3ตัวหรือ5ตัว
ครับ
แต่เน้นคุณภาพสุดท้ายของทุกอย่างต้องจบที่คุณภาพ มีเท่ากันผมก็มีพี่ก็มีแต่สุดท้ายแล้ว
ครับ
สิ่งเปรียบเทียบคือคุณภาพ
ครับ
ของสัตว์พันธุ์นั้นๆครับ ครับ
คือคุณภาพของพันธุกรรม
ใช่ครับ
ของเนื้อตัว
ครับผม มันจะการันตีครับ
สิ่งเหล่านี้มันก็มาจากการจัดการที่ดี
ใช่ครับ
พันธุกรรมที่ดี
ครับอาหารดีครับมันจะคล้องจองกัน 3อย่าง
อาหารที่ดี ครับ มันจะ <laughs> คล้องจองกันนะ
ขาดไม่ได้เลย3อย่างนี้
ครับ
ที่เราต้องมีครับในการเริ่มต้นของ เกษตรกรที่กำลังจะเริ่มเลี้ยงใหม่ๆนะครับ
ครับ
ก็ฝากเป็นแนวคิดอีกแนวคิดหนึ่งครับ
ฝากเป็นแนวคิด ครับผม
ครับ
ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจาก คำบทสัมภาษณ์ของหมอปูเป้จะเป็นประโยชน์
ครับ ครับ
ครับ
ได้ครับ
สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณหมอปูเป้มากครับ
ครับผมขอบคุณ
สวัสดีครับ
ครับ
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเลี้ยงแกะ ก็คอมเมนต์ไว้บอกกันได้เลย ส่วนคลิปนี้ชุมชนคนเลี้ยงแกะ สวัสดีครับ